ฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชนที่อยู่อาศัย และทำกินในพื้นที่ป่า และพื้นที่รอบเขตป่าให้สามารถ
ตั้งใจปลูกให้มันเป็นกินไม่ได้เหมือนเรา
ตรงหน้าไว้หัด มือลง
ป่าในโครงการพระราชดำริของ ในหลวงรัชกาลที่ 9 เรื่องการปลูกป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่าง นะครับ
เราทำความดีด้วยหัวใจเราทำความดีด้วยหัวใจ เฮ้ มือลง ครับ
เป็นลมหมด เดี๋ยวถึงขี่จักรยานนะ
สวัสดีครับแล้วจะมาถ่ายภาพด้วยกันทีนะครับปลูกป่าเสร็จแล้วท่านใดจะถ่ายภาพนะครับก็มาถ่ายได้ ตอนนี้ครับจิตอาสาพนักงานเริ่มเลยครับ หยุดได้เลยครับหยุดได้เลยครับด้านนี้นะครับ
เดี๋ยวระวัง
อย่าลืม ใครปลูกแล้วก็อย่าลืมมาดูด้วยนะ รักษาผืนป่าบ้านเราไว้บ้านเราเอง ต่อไปจะได้ใช้ประโยชน์
ปลูกลงปลูกลงแล้ว
หนึ่งเราก็จะได้ไม่ต้องไปเก็บโซนเดียวกันใกล้ๆกันนะคะระยะห่างถ้าหนึ่งให้ระยะห่างกันประมาณ3 เมตรถ้ามีก้าไม้เหลือเราก็เอา
แปดหัวหน้าลงมาแวะเอาที่เทียบเลย